มีเพื่อนๆนะครับคาดว่าน่าจะเป็นผู้เสียหายเกี่ยวกับกระบวนการแอปเงินกู้ผิดกฎหมายหรือว่าเว็บไซต์เงินกู้ผิดกฎหมายนะครับก็เข้ามา direct สอบถามผม ผมถือว่าผมตอบคำถามให้กับทุกคนด้วยละกันนะกรณีที่ว่ามีคนมาทวงหนี้คุณให้พิจารณาดูนะฮะว่า ต้องรับมือยังไง เป็นข้อมูลนะฮะบอกงี้ก่อนกติกาการทวงหนี้นะ คือว่าห้ามทวงกับคนที่ไม่ใช่ลูกหนี้ครับ เว้นแต่ว่าจะระบุในสัญญานั้นฮะ ที่บอกว่าไปทวงกับคนที่ไม่ใช่ลูกหนี้หมายความว่าไง ผู้เสียหายหลายคนนะครับที่ร้องมาบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย โทรไปทวงกับหัวหน้างานโทรไปทวงกับแฟนโทรไปทวงกับผู้ใหญ่บ้านโทรไปทวงกับบุคคลอื่นนะ2 3 4 5ตรงนี้ไม่ได้นะฮะ แล้วมีโทษด้วยนะมีโทษจำคุกคือ1 ปีฮะสูงสุดนะหรือว่าปรับสูงสุดเนี่ย100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ ดังนั้นคุณไม่ต้องกลัวเลย เผื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณตกเป็นเหยื่อของกระบวนการแอปเงินกู้ออนไลน์ผิดกฎหมายนะฮะ เอาข้อมูลตรงนี้ส่งมาให้เขาดูเลย นะครับ อย่างถัดไปครับเคยเจอแบบนี้ไหม ต้องบอกก่อนว่าห้ามส่งเอกสารทวงหนี้ แบบเปิดผนึก นะก็คือว่าแสดงข้อความโลโก้บนจดหมายที่สื่อว่าเป็นการทวงหนี้ ทำไมฮะทำให้อับอายเหรอทำประจานเหรอ เพื่อนร่วมงานเห็นนี่ ยอมรับว่าอายนะคุณทำงั้นไม่ได้นะ มีโทษจำคุกสูงสุด1 ปีนะฮะหรือว่าปรับสูงสุด 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ เคยเห็นข่าวใช่ไหมครับมีการไปพ่นสีสเปรย์อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับที่หน้าบ้านเขาอย่างนี้ไม่ได้นะคุณจะลงพื้นที่ไปทวงกันไม่ได้เด็ดขาดครับ มีโทษนะฮะ ถัดไปครับห้ามส่งเอกสารแอบอ้างหน่วยงานรัฐครับ กระบวนการ call center ที่แตกลายมาเป็นแอปเงินกู้ออนไลน์ผิดกฎหมายเนี่ยมันก็ไปสร้างเอกสารปลอมขึ้นมาได้ครับส่งไปทางไลน์ อ้างว่าเป็นหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้อ้างว่าเป็นตำรวจ นะอันนี้ผู้เสียหายไม่รู้เท่าทันไงเห็นไปก็ตกใจสิฮะ ไม่ต้องกลัวครับ เพราะอะไรฮะหากว่าผู้ก่อเหตุส่งเอกสารแอบอ้างเป็นหน่วยงานรัฐขึ้นมาแล้วเนี่ยเขามีความผิดครับ จำคุกสูงสุดนะฮะ5 ปีนะ ปรับสูงสุดใน 500,000 บาทเลยหรือว่าทั้งจำทั้งปรับครับ ต่อไปฮะ ห้ามแอบอ้างสำนักงานกฎหมายทนายความ นะ เพราะอะไรฮะ เพราะมักจะมีการแสดงตนแอบอ้างเป็น สำนักงานกฎหมาย หรือเป็นทนายความเนี่ย แสดงข้อความข่มขู่ หากว่าไม่ชำระจะดำเนินคดียึดทรัพย์อายัดเงินว่าอย่างนั้น โทษสูงนะฮะจำคุกสูงสุด3 ปีนะครับหรือว่าปรับสูงสุด 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับเพื่อนๆครับเคยเจอไหมฮะ หากว่าเจอแบบนี้คุณไม่ต้องกลัวครับ และทวงได้ไม่เกินวันละ1 ครั้ง ในเวลาที่กำหนดด้วยนะจันทร์ถึงศุกร์นะ8 โมงเช้านะ ถึง2 ทุ่มนะ เสาร์อาทิตย์เนี่ยหรือว่าวันหยุดเนี่ย8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะได้แค่นี้ฮะ นอกเหนือจากนั้นไม่ได้แล้วนะครับ ถือว่า มีความผิด นะมีความผิด แล้วหากว่า ฝ่าฝืนเนี่ยโทษเนี่ย 100,000 บาทนะครับ ทีนี้ลองมาพิจารณาตรงนี้ดูเพื่อนๆนะ ทวงได้ไม่เกินว่า1ครั้งใช่ไหมนับยังไงฮะเช่นส่งไลน์ไม่เปิดอ่านโทรไปไม่รับสาย นะรับแต่ว่าวางสายก่อนทวงอันนี้ถือว่าไม่นับนะ แต่ถ้าเกิดว่าส่งข้อความไปทางไลน์ อันนี้ถือว่าทวงนะเปิดอ่านนะ แต่ไม่เปิดอ่านไม่นับนะนี่เปิดอ่านนับ1หรือโทรไปทวงลูกหนี้รับทราบแล้ว ก็ถือว่า1ครั้งนะ จะนับรวมทั้งการโทรศัพท์ส่ง SMS หรือว่าแอปพลิเคชัน LINE หากว่าลูกหนี้รับสายหรือว่าเปิดอ่านข้อความถือว่าทวงแล้ว แต่หากว่าไม่รับสายไม่อ่านข้อความถือว่ายังไม่ได้ทวง นะตามข้อกฎหมายของกระทรวงยุติธรรมในที่เขาทำเป็นอินโฟกราฟิกนะฮะ ให้ได้ดูกันก่อนหน้านี้เพื่อนๆลองเปิดหาได้ นะครับแล้วอะไรอีกฮะเคยเจอไหมครับพูดจาดูหมิ่นเหยียดหยามหยาบคาย ทำไม่ได้นะครับมีโทษสูงสุดเนี่ยจำคุก1ปีหรือว่าปรับสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับผมแนะนำให้ผู้เสียหายหลายคนครับให้คุณบันทึกเสียงเอาไว้ นะตอนที่ว่ามีคนโทรมาทวงอะไรเงี้ย พูดจาหยาบคายเนี่ยคุณเก็บหลักฐานไปแล้วไปแจ้งที่สภ.สน.ในพื้นที่ นะครับหรือบางทีถึงขั้นอะไรฮะ ผู้ก่อเหตุเนี่ยข่มขู่ใช้ความรุนแรง ตรงนี้ห้ามอย่างเด็ดขาดนะครับมาทำลายร่างกายทำลายทรัพย์สิน หรือว่าชื่อเสียงของคุณเนี่ยทำไม่ได้ครับขู่จะประจานรูปภาพอะไรเงี้ย ในมือถือของคุณไม่ได้นะฮะ ฝ่าฝืนจำคุกสูงสุด5ปีนะครับหรือปรับไม่เกิน 500,000 บาทด้วย นี่ การเป็นเจ้าหนี้ครับที่ดีคือต้องใจเย็น นะ ต้องใจเย็นมากๆนะครับเดี๋ยวครั้งถัดไปเนี่ยผมมีวิธีการทวงหนี้ที่ถูกต้องแบบน่ารักน่ารักละกัน เอามาเล่าให้ฟังกัน นะครับขอบคุณข้อมูลนะครับจากสำนักงานกิจการยุติธรรมเป็นอย่างสูงฮะ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปนะเราติดตามนะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตามกันด้วยฮะเดี๋ยวพยายามทำคลิปอย่างนี้อย่างต่อเนื่องให้ได้ติดตามกันนะครับ